พ่อแมนพี่น้องมือหนิมาผมก็สอ b บีแฮปปี้ออเดล้วเนาะมือนี้พีก็สิมาถูกตู่งูแห้วโคบเลยก็ะมาซ้อมสมเดือนปลายเนาะโอโอโเก็บหนสิไปหาหัวกับวูวาสิมีเทไรเนาะวกกอแม่สอนเลามาถูกตู่งูละวาสิมีเทไรกับไปเบนตรกันเพี่น้องเดิศถูกแ้วพี่น้องแล้วถูกเลยเนาะ ่าไปเลยโอ้ยสลายดูเว้ยไอพีดูคอยจะาจะาไปแล้วตอนนี้เนาะถูกเลยเลยนี่โอ้ย ไปหอกเนาะสาเดือนปลายแล้ว3ามเดือนเจ็ดวันเก็บซิมีท่ทะเลเรียนมานาวกันได้ไปหรอกเด้่อนากันไปได้แล้วรูปจา๋าส่วนก่อมาตรงถุกดูเหือกเปลี่ยนกันมาสิ่น chưa chắc là anh ừ. <cười> <cười> mà nằm bên đó làm bên นึงแล้วหลานหนึ่งแล้ว คนงานเขาก็จีบจีบบอกออกขึ้นา <c oughs> ขาเขากันปาโต Bây xe nhiều hành Bây xe nhiều lộm hiền mỏ ừ. Hàng chung chạy Hàng chung chạy <laughs> เพื่อนท้าก่สจะไ่ายคล้องฟันมัาเป็นจริงคนเนาะ กัสองลอยวยากื <laughs> <laughs> ้อเสนืออบสาเดือนปลายเลยสาวจลาดสาวตลาดสี่สองแะเจกับสองสองสเจนาะเจกับสองลอยคนงานกอบาซิลสเ่านบ่นเนาะเพราะมีใส่เงินพุงเอยนี้เนาะนี่มัน ไม่ใช่สกีมกูนี่มันเป็นเศษนะว่าเศษค้กานเื่อเกินนบีเอามาโขเนะกนรวยกานก็ไม <c oughs> ่ใช่สกีมูนอะไรนะ <c oughs> เพื่อสกเก็บอะไรสนิทกันหลอดลมหลอดตายเร่นี้อถ่ายในคิดดาวเก็บเงินได้ไรไงกับทางแซดมาทามีได้เด้อบาเก็บเนวยราจะไหนสนิทน้องบีกับก็คือมันไม่เสียร้ายขนาดนี้เพราะว่ามีเก็บซ้มเดินปลายแลไวกันเงืนนี้มันยัง การที่มีเห็นเบียเนาะเห็นเบียแล้วก็มีการพูงพูงพูงแต่ละเดือนแต่ละเดือนเน่ยเห็เบียร์จะได้มีกับซื้อหุอยู่คืนหนึ่งแต่ก็ซื้อกินคืนหนึ่งเนาะส่วนใส่ก็เอาไปใส่ที่แบบของที่จําเป็นแบบสิ่งที่แบบบ่ิจานมี่กับสิบสูตรซื้อแล้วผมมีเป็นคนที่ประหยัดประหยัดสิ่งที่จําเป็นก็คือบัตรโทรศัพท์ในแต่ละมือ มาเจอซาดิซีนที่ขาดมนะาหายรเพราะทุกคนก็นต้องไป็นกันกบมีแล้เนาะแต่บา้านกาโอ้ก็ไม่าซีบออะไรามาแล้วน,นะ้องอกว่าเงืนเ้อเนี้เพื่อข้าสดลมากผมว่าขา้อกับเก็บแบบทเท็จเบียดแบบนักที่สุดนะเพือ่อสดมาเลยซ้ำนี้เนาะผมว่ามีอ่กับเป็นคนที่แบบา่าถูกแน่ว่าต้นทืนซีบคงบีผมคือต้นทึ่นซีบขอ,ของคนอื่นเนาะเพราะว่า แต่คนต้นตื่นชิบินเขามันบ่คือกันเนาะแล้วก็บีก็เฮ็ดเบียกเฮ็ดงานตื่นจะเศร้าบ้าบ้างก็ตื่นแต่มกมู่เพื่อไปเห็ดเบียีเยอะเลยะเอาความจริงเอาความจริงเอาความจริงความจริงเดือนดวดนันนเอความจริงเดือนดวดเนาะเฮาสีบดหลอกหรือว่าสีบดตัวเนาะคนที่มาเบิงเฮาต้องเอาเอาความจริงแต่ละมือตื่นจะโมกเอาความจริงจากใจเลยเมื่อที่ไปเห็ดเบีย ได้ใเอาจมือเปียเบอเอามือที่บดได้ไปเห็ดเวียอมือที่บดเปเบียก์ไบีกับตื่นสาวแน่เนาะสีมุ้งแรกเดือผี่หนองเด้อสีมุ้งแรกตื่นขึ้นมากินเข้าจะซื้อแล้วเขานอนขึ้นแบบนั้นโมเมนต์ต่คนจริงยคนจจิ้่อเนี่แหละแบบเมื่อไดบีเปเบียใบ้านมือตื่นแต่หามุงตื่นแต่สาวเ่อไปเบีอยู่คืออู้ความมีแบบว่าทุกแห้งนะแบบว่าตื่น คือไปหาหมู่คีรอนกันแบบแต่บ้านนี่ไปป่าเซ่ร่ำเพื่อเสือหอดมันเกิดไกลเติร์ดไปพี่ดองเด้อเพื่อจะไปหอดตลาดเราเพื่อนจะเป็นไประเพียอเงินเนาะเพราะว่าของพ่อบีกับโบเลมีเองอะบีกับตองหาเงินใส่เองเนาะนี่แกแม่ภูมิใจเลยน้อยนึงส่วนเนี่ยมันกิดก่อบแนววิ่งเงินซื้อบ้านก็ได้จะเป็นมาถูกมูว่าสิเก็บความผ่านไปหาบัวอยู่ก็บ่าสิไปหาก็ซเวิทย์อยู่กัดีเนาะกา คลิปน <ste> ี้เป็นเังไแรกอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บีเฮตุคลิปต่อไปในเร pues like, ื er ่องขั ne, <fo ้นมากรกาคอมเมนต์บอกวีแนว่าใส่บีเฮตุคลิปยังต่อไปเนาะบีกับโมบูว่าวีเซ็นคลิปยังบ่อไขึ้นมาออกข่วยว่บค่ายเยี่ยนแน่ส่วนเนี่ยผมว่าหมอเจนท่ะค่ายเยี่ยนแนกับเรื่องบริสุทธิ์เหตุคลิปียังลงเนาะแต่กับบูติดตามบีกับโมไลค์บีกับเรื่อบูบี้แฮงก์เำลังใจเห็นคลิปต่อไป ก็คิดอีกข้อจะรูปม่ทันทีเลยบาย